ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้จะเป็นการ Battle ระหว่างคาเงดาบ เอ้ย คาเงโล
ไอโล
สายRebirth นะครับผมกับ Royal Paladin สาย
ซิง
Thing Saver Dragon นะครับผมจะมาดูกันว่าการลุกได้ของ van อันไหนจะชนะกันไป มาเริ่มเลย เมื่อกี้เราตัดกันไปแล้ว เราขอจั่วมือแรกขึ้นมาก่อนเลย โอ้โห เปลี่ยนหนึ่งใบเปลี่ยนหนึ่งใบ
เฮ้ยเราเป็นลูเจียนเราต้องเก็บไว้กาดบ้าง ไม่เก็บไม่
ผมหลุม
ผมหลุด
เรายังไม่ถึงต้องรอบล็อก17แต่กว่าจะได้เล่นนะทางนี้โลก
สลีปแรกที่ซื้อเลยเนี่ยลายเนี่ยบอกเลย
แล้วก็ซื้ออันเดียวเราไม่เคยซื้ออีกเลย
ไม่เคยซื้ออีกเลย
โอเคมา
เฮ้ยมีซื้ออันนึงซึคุโยมิ
จุบ มา
แต่ไม่เคยเห็นเลยช่วงนี้
ไม่เคยเอามาใช้เลย
ฝ่ายเริ่มก่อนด้วยเหรอ ทิ้งทิ้งทิ้ง
เลสทิ้งจัว
ผ่านแล้ว
เข้า turn จัวเดี๋ยวนึงนะ จำ skill ไม่ได้โอเค อ่ะ เติร์ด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  โอเค แล้วก็อันนี้เติร์ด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  โอเค ก็ ride เป็น
ไม่ได้เล่นนาน
โกโจไม่ได้เล่นกันนานจริงๆอ่ะโจมตี
หนึ่งได้
ไม่เข้า
เป็นจั่วโอ้โหแม่เจ้า หนึ่งใบ
บัตเตอร์เบด
สองใบ
บัตเตอร์เบด
เฮ้ย 9,000 ตีก่อน
หนึ่งได้ไม่มี
14
เข้าเลย
เช็คไม่มีอะไรครับ
ว้าไปสองตัวเลยอะ
ผ่านแล้ว
stand จอ โอเคก็ ride โอเคแล้วก็อันนี้คอ rest ทิ้ง จัว โอเคได้อยู่ คอ soul blast หนึ่ง แล้วก็เก็บ Overlord หนึ่งใบ
อ่ะ
ยิงตัวเริ่ม โอเค 9,000 ข้าง
ไป
van
โนกา
เช็คชี้พลัง van
โอ้ยเอาไปฮิวไม่ได้เดินจั่ว
จบ turn ครับผม
ได้ครับ
ตีกันก็ยังไม่ได้ด้วย
อ่ะ18แวนก่อน
เทคไม่เกิดนะ
อ่ะไม่เกิดอยู่แล้ว
โอเค เข้า
ตีให้เยอะๆเข้าไปชี้พลังแวนชี้พลังแวน
โคตรโม้1 2 3ไม่หิวเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
stand จอ โอเค
ผมมีมาตรการของผม
จะไปปล้นใครมีมาตรการของตัวเองด้วย 9,000ไม่พอเอาแค่นี้พอเอา van แล้วนึงอันนี้ต้องเข้า
นก
soul เนาะไม่คุ้ม
ใช่ถึงจะได้ยิง
อ่ะ
โนกาดครับผม
เช็คข้างจั่วหนึ่ง โอ้โหเต็มเลยมังกรบังเกิด
พาแวน
เข้า van เอาโอเคขออีก 10,000โอเค
เฮ้ยดอทิกเกอร์ไปไหนวะ เชิญจั่วครับ
อือฮึ
ชี้เสียหน่อย
1 2โอเคเก็บ
เดี๋ยวก่อนก่อนซี ตรงนี้ไว้ก่อน
ไม่ทันแล้วซิกไปแล้ว มึงดึงแล้วไม่ลง นะเข้าข้ามเทิร์นเจ้าข้ามเทิร์น
โอเค ลืม
การลืมคือหนทางสู่ความตาย นี่คือบทเรียนราคาแพง
ราคาถูกไม่ได้เหรอ
เรียกเกรดสอง
เกียร์สองเหรอ
เกรดสองขึ้นไป
จะได้จะเกียร์ นี่ก็ได้
โอเค42 13 14 15ไม่มี
เพื่ออะไรเนี่ย
โอเคอะ ว่าไงว่าไง
ตัดมือเสร็จก่อนนิดนึง ไปข้าง
ไป
28
28 1ได้2ได้
เผาข้าง
อยู่ไม่ได้
17
อ่ะ
อะไรครับ
stand draw โอเค break ride ต้องคว่ำหนึ่งก่อนเนาะ
ใช่ ไอ้ยัง
อ๋อ
ไทยมติ
ใช้เมื่อตี
แต่เราไม่ได้ใช้
แต่นี่ต้องคว่ำหนึ่งล็อกเนาะ
ความหนึ่งความหนึ่งความหนึ่งนั้น
โอเค
ล็อกทั้งสนาม
ปึ๊บปึ๊บ1 2 3
เหมือนมือจะไม่ค่อยพอ
อ่ะเดทก่อนเพราะยังไงมันก็ล็อกได้อยู่ดี
อ่าฮะ
ทิ้ง ตัว โอเคได้อยู่ งี้
อุ้ยยูดิเกอร์มาเถอะ
skill ความหนึ่ง ล็อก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  โอเค อันนี้บวกหมื่นเนาะ
ครับผม
แล้วก็ break ride มาบวกอีกหมื่นเป็น 33,000 33,000เช็ค หนึ่งพลัง van จั่วหนึ่ง แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ
ความก่อน
ความก่อนความหนึ่งทิ้งหนึ่ง skill break stand ขึ้นมาอ่ะ van 38
38,000คำนวณ
ได้ไหมได้ไหม
โนกะ
หนึ่ง ชี้พลัง van แล้วก็ทีนี้
พาแวนจัว
ทิ้งมือสอง
เอ้ย กูรอดได้ยังไง
ทิ้งมือสอง 4 3 GG เช็ค
อ่ะ
5,000 van จัว เช็ค จบ turn unlock หมด
สแตนให้ผมดอ ไปที่ตายแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ตายแล้วล่ะ
ทำไมตายอ่ะ
อุ้ยไม่น่ารอดหรอก
ไม่แน่นะ <laughs> บัฟไว้ก่อนบัฟไว้ก่อน
ตัว ไม่น่าได้ผมไม่น่าให้เราฮิตอะ ลงไปอย่างนี้ดีกว่า ชิคเมด
จัดมาโอเค เดี๋ยวก็เช็คเจอ Thing Save 2ใบเนี่ย
เฮ้ย
กรี๊ดเลยนะ
ไม่หรอก เราต้องแก้ต่างแล้วก่อน
เนี่ยเจอ ทิ้งติดกัน2ใบแน่นอน
โซสามเนาะหนึ่งครั้ง
ได้ครั้งเดียว ลุกได้ครั้งเดียว
โอ้กลัวทำไม
สามมันให้ใคร
นี่เป็นเท่าไหร่
28
28พลังแวนได้ไหม
มันก็หายนะ
เออมันก็หายอยู่ดีนี่หว่า
เอาไง
พลังหลังไป ไม่ไปกลัว ตีไม่เข้า เพื่ออะไรวะ
ไม่รู้จะลงไปทำไม
ตีแวน3-1
ทิ้ง
เนี่ยไม่มี
ความ2โท3หามาไล มีเหลือ2 2
อ่ะ2-2โซ3
ทิ้งเมื่อกี้ต้องทิ้ง2 ด้วยยังไม่ทิ้งเลยตอนแรก
เอ้ยใช่ ลืมนี่หว่า โอ้1 2อ่ะแล้วก็ทิ้งไปทิ้งหมด
แล้วก็มันทิ้ง4นะทั้งหมดอะรวมกัน 2 อะโอเค
ทิ้งไป 4 แล้ว ชอบลืม skill ว่าไม่ต้องทิ้ง ขี้โกงจริง
ขี้โกงจริงไอคนเล่นเนี่ยขี้โกงตีไม้ตีหัวไป
นะ
ลงไปเลยทิก
2-2
ได้เดียว
ได้เดียว แปะเผา <laughs>
หิวรอด
อยู่รอดไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Kagero สาย Rebirth เพราะว่าโดนเช็คโมกลางเกมไป2คีนะก็แพ้ให้กับ Thing Saver ไปนะครับผมถ้าต้องสอง clan เป็น clan เรียกว่าลุกได้ เนาะทำให้ Vanguard ลุกได้ อย่างคางเยเมื่อกี้ก็ได้ใช้ skill เนาะลุก3ครั้งใช่ไหมแล้วก็ซิงก็ได้เหมือนกันลุก3ครั้งได้เหมือนกันครับผมก็
ใช่
ทั้งสอง clan เป็น clan ที่ เก่งครับคางเงเดี๋ยวก็มีของซับออกมาอีกนะครับเป็น clan ที่ตั้งแต่ภาคหนึ่งเลยเป็น2 clan แรกเลยเนาะที่ออกใน Vanguard ภาคหนึ่งนะครับถ้าใครติดตาม Vanguard เรื่อยๆจะรู้ว่ามันเป็นคือ Royal Paladin กับ Kagero เนี่ย TD 1 TD 2เนาะ
เป็นคู่กัดกันมาตลอดกาล
ใช่ไปกิ้วกัดกันมาตลอดกาลนะครับผมก็ในการเล่นก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิง โอเค
ฝั่งหนึ่งเรียกครับอีกฝั่งหนึ่งกระทืบเขา
ใช่ ก็จบแล้วครับผลสรุปก็เป็นอย่างไม่ได้มีอะไรเก่งทุนหรอกก็เนาะก็แล้วแต่ดวงโอเคก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด
ใช่
Subscribe นะครับผมแล้วฝากเพจเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel ช่องเรา TRAP Channel ครับผมก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับและสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR ไม่กับอาร์ต5ผู้ลงทุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้เป็นแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป battle ครั้งต่อไปสวัสดีครับ